คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานสะใจเท่านั้นเหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหนูๆเด็กๆอย่าไปลองทำตามกันนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะ กลับมาเจอกับเซียนตุ่นอีกแล้ววันนี้กับเกมนี้ฮะ Farm Invaders นะฮะ ผู้บุกรุกฟาร์มฮะสล็อตเกมน่ารักน่ารักอีกหนึ่งเกมจากค่าย pg สล็อตครับผม วันนี้มากันด้วยทุน ห้าร้อย บาทนะฮะ เดี๋ยวมาลองปั้น ห้าร้อย นี้กันดูครับ มาเข้าไปปรับตั้ง bet กันหน่อยละกันไปกันหมุนละห้าสิบ ห้าสิบหมุนให้มันรู้เรื่องกันไปวัยรุ่น โอเค ลุย หมุนแรกว่ายังไงจะมีไหมโอ้โหสอง scatter ขาดตัวเดียว เกมนี้ต้องการสาม scatter เพื่อเข้า free spin ครับ ว่ายังไงลงมาโอ้โห เรียบร้อยฮะสาม scatter ครับสวยงามฮะแปดการหมุนฟรีฮะ ตามมาลุ้นกันเลย โอ้โห ได้ลุ้นกันแต่หัววันนะแม่ มา มาดูกัน ยู เอฟ โอ ดูดหมุนแรกว่ายังไง โอ้โห แตกหนึ่งดูดขึ้นไปปล่อยลงมา ว่าไงจ้าอือหือคูณห้าตัวคูณอย่างโหด โอ้โห ดอกนี้คูณห้าไป สะสมไปฮะ ว่ายังไงโหดอกนี้เงียบ ดอกนี้ว่ายังไงเออ มีแตกมีคูณห้าด้วย ดูดลงไปปล่อยมาเด้งมาโอ้ยได้เด้งไปหนึ่งว่ายังไงลงมาโอ้โห คูณห้าไปอีกฮะแม่สะสมไปเล็กๆ โอ้ยดอกนี้ ตัวคูณมีว่ายังไงโอ้โหตัวคูณอย่างสวย ว่าไงโอ้โห มีแต่ตัวคูณไม่มีตัวแตกโอ้ดอกนี้ ดอกนี้ทรงดีไว้เฮ้ยว่ายังไงคูณสิบห้าดอกนี้สวยงาม แม่แตกน้อยไปนิดนึงอีกสองหมุนว่ายังไง ตัวคูณมาก่อนลงมาโอ้โหไม่มีตัวแตกว่ายังไงตัวคูณมาขอตัวแตกหน่อยยังไงเออมีตัวแตกลงมาเบิ้ลไหมอือหือสวยงามแตกเพิ่มไปว่ายังไงโอ้โหตัวคูณสวย ขอตัวแตกหน่อยวะว่าไงโอ้โหตัวคูณอย่างอลังฮะบอกเลยยังไงโอ้โหคูณยี่ห้าดอกนี้ โอ้โห หวดไปดิเงินรางวัลก้อนโตฮะดอกนี้สวยงาม กำไรไปเรียบร้อยฮะดอกนี้โอ้โห พันหนึ่งหน่อหน่อฮะดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตครับไปลุยกันต่อเลยวัยรุ่นมาเหลือหมุนปิดสกอร์ว่ายังไงโอ้โหโอเคมาดูเงินรางวัลรวมหมุนนี้กันหน่อยฮะ free spin ดอกนี้ได้ไปพันหกร้อยบาทนะกำไรมาแล้วฮะมาอย่างนี้มันต้องขยับ bet สู้กันหน่อยฮะมามามาไปปรับ bet สู้กันหน่อยฮะไปกันหมุนละสองร้อยไปเลยมันต้องวัดกันหน่อยว่ายังไงหมุนแรกมีไหมโอ้โห ไม่เป็นไรลุยต่อโอ้โหดูดขึ้นไปลงมามีไหมโอ้โห แม่ไม่ยอมแตกฮะลุยกันต่อว่ายังไงโอ้โหสอง scatter มาอีกแล้วค่ะตัวเดียวโอ้โห ว่ายังไงลงมานี่บันเทิงแน่นอนเอ้าโอ้โหเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยเลยสาม scatter ครับผมโอ้โหมาอีกแล้วฮะแปดการหมุนฟรีฮะได้ลุ้นกันอีกแล้วฮะโอ้โหรอบนี้หมุนสองร้อยด้วย มาระทึกใจเพิ่มขึ้นดูดขึ้นไปปล่อยลงมาว่ายังไงโอ้โหเต็มแผงสวยงามลงมามีเด้งด้วยโอ้โหทรงดีตัวคูณมีตัวเดียวว่ายังไงจ้าโอ้โห ยังเด้งต่ออยู่แม่ขอตัวคูณหน่อยวะแม่ สวยงามอยู่ฮะดอกนี้คูณห้าเงินรางวัลก้อนโตไปสิครับโอ้โห กดไป สองพันหกร้อย บาทนะแม่ประเดิมได้สวยงามจริงๆฮะ แม่มามามาลุยกันต่อว่ายังไงจ้าโอ้โหเงียบว่ายังไง มีตัวคูณรออยู่ลงมาโอ้โหตัวคูณมาเพิ่มอีกสองลงมาตัวแตกมีไหมโอ้โหตัวคูณสวยเว้ย ขอตัวแตกหน่อยยังไงโอ้โหตัวคูณโคตรเยอะ แม่มีตัวแตกนี่รู้เรื่องฮะแม่ มีสองอันแต่คูณสามสิบฮะดอกนี้โอ้โหเอาเรื่องไว้เฮ้ย แม่ตัวแตกน้อยฮะแต่ตัวคูณอลังการสุดๆฮะดอกนี้ ว่ายังไงโอ้โห เจ็ดพันสองร้อย บาทเงินรางวัลเมกะครับผมสวยงามสุดๆฮะโอ้โห มาลุยกันต่อโอ้โหเงียบไปต่อเลยว่ายังไงอีกสองหมุนขอเด็ดเด็ดหน่อยเออมีตัวคูณลงมาอือมาหมุนนี้ยังไงมีตัวคูณ ตัวแตกลงมาโอ้โหขึ้นไปว่ายังไง ลงมาขอตัวโอ้โหมีตัวคูณเพิ่มว่ายังไงลงมาโอ้โห มาดูเงินรางวัลรวมกันฮะ free spin ดอกนี้เอาเรื่องสุดๆฮะ เก้าพันแปดร้อย บาทครับผมแม่ยังไม่สะใจยังไม่เห็นเงินหมื่นเลยฮะมาขยับ bet ลุ้นกันหน่อยละกันไปหมุนห้าร้อยไปเลยมา ให้มันรู้กันไปว่ายังไงเออมีแตกโดดปลายลงมาว่ายังไงอ่ามีเด้งครับมีคูณสองรออยู่ลงมาเอาสวยงามสามเด้งสวยๆลงมาโอ้โห เฮ้ยส่งดีไว้เฮ้ยดอกนี้ว่ายังไงโอ้โหต่อไปต่อไปว่ายังไงโอ้โห ตัวคูณสวยโอ้โหทรงดีสุดๆนะดอกนี้โอ้โหแตกนอกโคตรสวยแน่นอนดอกนี้โอ้โห สุดยอดนะดอกนี้เงินหมื่นแน่นอนโอ้โหแตกนอกอย่างโหดนะ โอ้โห สุดจริงๆดอกนี้ฮะแหม่ไม่ทำให้ผิดหวังนะไหลไปเลยยาวๆลูกพ่อว่ายังไงดอกนี้สองหมื่นกว่าโอ้โหสุดยอดนะ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทเงินรางวัล super mega ครับผมโอ้โหเป็นยังไงฮะเริ่มกันมาด้วยทุนแค่ห้าร้อยบาทครับผมเบ็ดเสร็จบวกรวมมาสามหมื่นกว่าโอ้โห ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบใจถูกใจฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนตุ่นด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะวัยรุ่น